กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 โรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลลุโบะบายะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส กระบวนการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ เริ่มจากการประกาศนโยบาย การประชุมคณะทำงาน การลงมือปฏิบัติ การสำรวจภาวะโภชนาการ การทดสอบสมรรถภาพทางกาย และการสรุปผลติดตามการดำเนินงาน การดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นเตรียมการ โดยการประกาศนโยบายให้ครู นักเรียน ผู้ปกครองรับทราบ และมีส่วนร่วมดำเนินการโครงการกิจกรรมส่งเสริมทางกาย พร้อมทั้งแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงานโครงการกิจกรรมส่งเสริมทางกาย และมีการแต่งตั้งนักเรียนแกนนำโครงการกิจกรรมส่งเสริมทางกาย มีการโพสต์ประชาสัมพันธ์ทางเพจของโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ เพื่อเชิญชวนทุกคนสมัครเข้าร่วมโครงการกิจกรรมส่งเสริมทางกาย เริ่มประชุมคณะทำงานโดยการประชุมนักเรียนแกนนำ เพื่อมอบหมายงานให้แก่กลุ่มนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างความเข้าใจในวัตถุประสงค์ของกิจกรรม และร่วมดำเนินกิจกรรมในแต่ละวัน 2. ขั้นปฏิบัติการ เริ่มสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนแต่ละชั้นเรียนก่อนการเข้าร่วมกิจกรรม โดยคุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้ทดสอบสมรรถภาพทางกายและสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียน การส่งเสริมกิจกรรมทางกายภายในโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ ระหว่างวัน 60 นาที ซึ่งปฏิบัติทุกวัน มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมตื่นตัวยามเช้า จะเป็นการออกกำลังกายเต้นแอโรบิก เต้นประกอบเพลง โดยปฏิบัติหน้าเสาธงของโรงเรียนในทุกๆวัน นำกิจกรรมโดยนักเรียนแกนนำ ครูเวรประจำวัน และครูที่รับผิดชอบโครงการ กิจกรรมฟิตเที่ยงวัน จะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้กระโดดโลดเต้น เล่นอิสระ เล่นเกมต่างๆ เล่นกระโดดเชือก กระโดดบนลาน วิ่งไล่จับ กิจกรรมยืดหยุ่นยามบ่าย จะเป็นกิจกรรมที่ทำในห้องเรียนก่อนเข้าเรียนในคาบแรกของช่วงบ่าย ซึ่งกิจกรรมนี้ช่วยให้นักเรียนได้ยืดแขน ยืดกล้ามเนื้อ ได้ฝึกสมาธิ เพื่อให้พร้อมต่อการเรียนรู้ในช่วงบ่าย กิจกรรมปลดปล่อยก่อนกลับบ้าน เป็นกิจกรรมที่ปล่อยให้นักเรียนทุกคนได้เล่นกันอย่างอิสระ เมื่อครบระยะเวลาเข้าร่วมโครงการ ครูประจำชั้นได้สำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนแต่ละชั้นเรียน โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เพื่อมาเปรียบเทียบน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ และน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ ทดสอบสมรรถภาพทางกายภายหลังจากการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งจะทดสอบโดยการนั่งงอตัวไปข้างหน้า ดันพื้นประยุกต์ การลุกนั่ง และการยืนยกเข่า 3 นาที คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะ ได้สมัครเข้าร่วมแอปพลิเคชันก้าวท้าใจ 3. ขั้นติดตามและประเมินผล จากแผนภูมิจะเห็นว่าภาวะโภชนาการของนักเรียนก่อนเข้าร่วมโครงการ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับหลังเข้าร่วมโครงการ ปรากฏว่านักเรียนมีภาวะที่สมส่วนเพิ่มขึ้น ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้น และเปรียบเทียบน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ ปรากฏว่าภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ นักเรียนมีน้ำหนักตามเกณฑ์เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน และการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ ปรากฏว่าภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ การทดสอบทั้ง 4 รายการ ผลปรากฏว่าภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ มีผลที่ดีขึ้น ขั้นที่ 4 การเผยแพร่และขยายผล โรงเรียนบ้านปาลอบาต๊ะได้เผยแพร่และขยายผล โดยการโพสต์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผ่านทางเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน และประชุมเชิญชวนผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทางกาย บอกถึงข้อดีของการมีสุขภาพกายและใจที่ดี